สวัสดีครับ ช่องพระบ้านดีๆนะครับ สวัสดีกับเช้าวันจันทร์ ที่ สิบเจ็ด นะครับ นี่ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย ลุง ท่านหนึ่งแกเพิ่งเอามาให้เลยนะครับ ก็ แกบอกว่า พิเศษไปเลยกันแล้วกันครับ คลิปนี้ ผมเปิด ให้คุณลุงเขาในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท ขอสดนะครับ ลุงบอกขอสดนะครับ ร้อน ร้อนนะครับ ก็มีอยู่ ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ นี่นี่นี่อย่างนี้เลย ที่ผมเรียงๆให้ดูเนี่ย เดี๋ยวก็ปิดตามหมายเลขเลยนะครับ ผม นี่ให้ดูเลย มา เอาอะไรก่อนดีครับ นี่นี่นี่ผมชอบมากเลย อ่ะ เหรียญแรกนี่เลยนะครับ เหรียญเสด็จพ่อรอห้า นี่เลย สวยครับ คมกริบเลย อันนี้จะเขียนคำว่าปาเต๊ะนะ นี่นะครับ ผมเห็นมาผมแชร์มาผมยังชอบเลยสวยมาก นี่ ที่ระลึกในงานเสด็จดำเนินประพาสยุโรปนะครับ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด เดือนเมษาถึงวันที่ สิบหก เดือนธันวา รัตนโกสินทร์ หนึ่งหนึ่งหก นะครับ หนึ่งหนึ่งหก นะครับ นี่นี่นี่ เหรียญสวยมากเลย ลองดูนะครับ ใครที่สะสมนะครับ ผมก็ ไลค์ตามที่ได้มาอย่างนี้เลยนะครับ ผมก็ดูไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับเหรียญ ครับผม แต่สวยมากคมกริบครับทุกอย่าง อ่ะ เหรียญที่หนึ่งนะครับ ในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นคลิปพิเศษนะครับคลิปนี้ ลุงที่เคยเอาพระเปียกทองนะครับ มาให้ผมไลค์แกก็นี่ ให้ไลค์อันนี้ให้หน่อย ให้หน่อย บอกอ่ะ ผมก็จัดให้เลย อ่ะ โอเคครับ เหรียญที่หนึ่งนะครับ เหรียญที่สอง นี่ จุฬาลงกรณ์ นี่นี่นี่ สวยนะครับ เหรียญก็สวยมากเลย คมกริบ นี่ เสด็จกลับจากยุโรป เนี่ย แล้วก็เขียนอะไรเนี่ย เนี่ย รอสอ หนึ่งสองหก นี่เลยนะครับ ก็ดูกันเอาเองนะครับ เผื่อใครอยากสะสมนะครับ ในราคาเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ผมย้ำ ขอเป็นโอนกันแล้วกันนะครับ มีไม่เยอะครับผม อ่ะ เหรียญนี้หมายเลขสองนะครับ บอกหมายเลขแล้วก็ปิดได้เลย อ่ะ ที่สามครับนี่นี่เสด็จ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นี่ส่งมานะครับ หูเชื่อม นี่สวยมาก ที่นี้ได้ฉลองพระเดชพระคุณในงาน รัชมัง ลาภิเษกเนี่ยรัตนโกสินทร์หนึ่งสองเจ็ดนะครับเหรียญนี้ โอเค อ่า หมายเลขสามนะครับ นี่หมายเลขสี่ เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับนี่นี่นี่ สวยมากเลยแปดรอบลงยาเหลือง ฟ้า นี่เลยนะครับ สองห้าหนึ่งแปด อืม พอดีมีคน คอมเมนต์มาชม ว่าสวยครับไอ้อย่างนี้ชอบครับผมก็เลยเออเออเออจะได้ชัดๆนะครับ นี่ สวยครับเหรียญนี้หลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่ปีหนึ่งแปดเหรียญนี้ โอ้สวยสวยสวยอ่ะจังหวัดระยอง นี่มีสองเหรียญลงยาเหลืองแล้วก็ข้างบนแดงตัวนั้นสีฟ้านะครับนี่นี่นี่ ลองดูนะครับ หลวงปู่ทิมปีหนึ่งแปดครับ นี่ เป็นเหรียญแปดรอบนะครับ ทิม อ่าหมายเลขห้านะครับ อ่านี่ เป็นเปียกทองลงยาหลวงปู่เอี่ยมนะครับสวยมากนี่เลยนะครับ เป็นทองโบราณนะครับเปียกทองโบราณแกบอกนะครับเนี่ย ท่านบอกมานะครับเป็นหลวงปู่เอี่ยม นี่เลยนะครับ ลงยาสวยมาก หยัดสี่นะครับ อ่าหมายเลขหกนะครับ มีอีกมีอีกหลวงปู่เอี่ยมอ่ะ อันนั้นลงยาแดง เรือแดงมีสองเหรียญ บางเฉียบเลยนะครับลงยาแดงมีสองเหรียญนะครับ นี่ หมายเลขเจ็ดนะครับ อ่ะลงยาน้ำเงิน แดงน้ำเงิน หลวงปู่เอี่ยมนะครับยันสี่ลงยาแดงน้ำเงิน น้ำเงินแดงอ่ะ หมายเลขแปด หมายเลขเก้าเป็นลงยาน้ำเงินล้วนๆเลยนี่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 โอ้โหสวยครับหน้าทองนะครับเป็นทองโบราณนะครับเห็นแกบอกว่าเปียกทองโบราณ เก็บนานแล้วนะครับ เป็นคนที่เคยเอาพระทองพระเปียกทองนะครับที่มาให้ผมไลฟ์เมื่อก่อนสงกรานต์นะครับเนี่ยเนี่ยแกมาให้อีก นี่นะครับ อ่าหมายเลขเก้านะครับ หมายเลขสิบเป็นหลวงพ่อกันนะครับ เปียกทองโบราณนะครับลงยาด้วย หายากมาก ขอเบ็ดนะครับขอเบ็ดตรงนี้ไหมครับ สวยนะครับ สองสี่หกเก้าครับ หมายเลขสิบเอ็ดครับเอ้ยใช่ไหมใช่ไหมใช่หมายเลขสิบหมายเลขสิบสองสี่หกเจ็ดหมายเลขสิบนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดเป็นลงยาน้ำเงินนะครับแดงน้ำเงินหลวงพ่อกัน อันนั้นลงยาทอง ผมขอเบ็ดนะครับ สวยนะครับสวยงามสวยงามเก็บไว้ไม่เสียหายครับ เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับชุดนี้เพื่อผมไลฟ์ขอเป็นโอนนะครับขอเป็นโอนนะครับ หนึ่งพัน บาทพอดีลุงคนที่เคยให้ผมไลฟ์พระเปียกทองก่อนสงกรานต์นะครับ นั่นแหละแกขอโอนนะครับ ไลฟ์ในราคา หนึ่งพัน บาทเหมือนกันทั้งคลิปเลยนะครับทุกเหรียญเลย นี่เหรียญหลวงพ่อกันนะครับ สวยครับอันนี้สวยมาก อ่าอันนี้ลงยาแดงน้ำเงินคันนี้โอ้โหลงยาสวยจริงๆหลวงพ่อกัน เป็นเปียกทองลงยานะครับทองโบราณ พิมพ์ขอเบ็ดนะครับนี่มีขอเบ็ดตรงนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้ตรงปลายนิ้วมือผมเนี่ย สวยครับลงยาได้สวยมาก อ่ะ เป็น หมายเลขสิบสองนะครับ หมดแล้วนะครับพวกเหรียญคราวนี้มานี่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 อันนี้ผมนำเสนอเลย นี่ อ่ะ หลวงปู่ทวดนะครับเบตง หลวงปู่ทวดเบตงสวยมาก ครับผม นี่หมายเลขใต้ฐานนะครับสี่สองเก้า นี่เลยนะครับใต้ฐานนะครับนี่เป็นเบตงนะครับ หลวงปู่ทวดเบตง นี่นะครับใต้ฐานสองสี่เก้านะครับ หมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบสอง เฮ้ยหมายเลขสิบสามสิครับ อ่าเออเดี๋ยวมั่วเดี๋ยวมั่วเดี๋ยวมั่วเนี่ย หมายเลขสิบสามนะครับหมายเลขสิบสี่ก็เป็นเบตงเหมือนกันมีสามองค์เลยนะครับนี่นี่ นี่ มียาแดงขัดด้วยนะครับติดไว้เออนี่นี่นี่ เป้าแดงนะครับนี่นี่หมายนี้หมายเลข เจ็ดศูนย์เจ็ด นี่เลยนะครับมีตะบงตะไบข้างล่างเรียบร้อยเลย อืม นี่เลยนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับองค์นี้ หมายเลขสิบห้าก็ยังเป็นเบตงอีก มีสามองค์นะครับแกให้มานี่เหมือนกันเด้เลยนะครับ แต่ต่างกันที่ที่หมายเลขแค่นั้นแหละครับ ผมดูแล้ว อันนี้หมายเลขหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์นี่ครับ สวยมากเลยนะครับ นี่หมายเลขสิบห้านะครับ อ่าหมายเลขสิบหก เป็นบัวรอบนะครับนี่หลวงปู่ทวดบัวรอบ สวยงามมาก มียาแดงขัดติดมาด้วยนะครับ นี่มีลายเซ็นนะครับมีลายเซ็นนี่บัวรอบลายเซ็นนี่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  เห็นไหมครับวัดช้างให้ ข้างล่างมีลายเซ็นด้วยนะครับ นี่ หมายเลขสิบหกนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดครับเป็นบัวรอบเหมือนกันหลวงปู่ทวด นี่ ก้นมีลายเซ็นนะครับ นี่ลายเซ็น ก้นลายเซ็นนี่ นะครับผมสวยนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดครับ อีกองค์หนึ่งครับมีสามองค์หมายเลขสิบแปด หลวงปู่ทวดบัวรอบก้นลายเซ็น นะครับก้นลายเซ็นนะครับ มีตะไบด้วย แล้วก็เซ็นนะครับนี่สวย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  หมายเลขสิบแปดนะครับหมดแล้วนะครับคราวนี้เป็น เตารีดศูนย์ห้าผมดูแล้วสวยมากผมก็ไม่เคยเห็นแปลกๆ ครับผม นี่มีชอชิงด้วยเห็นไหมครับมีชอชิงแล้วก็ มีเฉลิมพล คนสร้างแน่เลยนี่นี่นี่เห็นไหมครับ เฉลิมพลนะครับ นี่ อ่ะ สิบสิบแปดละสิบเก้า ยี่สิบ นี่ผู้ทวดเหมือนกัน มีเฉลิมพล เขียนข้างหลังแล้วก็มียัน เนี่ยยันสามตัวเป็นโค้ดอย่างนี้ นี่มีตะบงตะไบด้วยนะครับ สวยครับของลุงท่านนี้แก เน้นๆเลยนะครับสวย อ่า หมายเลขยี่ ใช่ สองสี่หกเจ็ดสองสี่หกเจ็ด สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดหมายเลขสิบเก้านะครับตรงนี้ นี่นี่นี่ เอาใหม่ใหม่เดี๋ยวชอชิงเนี้ยสองตัวนี้หมายเลขสิบเก้า นี่ ที่เป็นเฉลิมพลแล้วก็มียันอย่างนี้หมายเลขยี่สิบ นี่หมายเลขยี่สิบเอ็ด นี่ชอชิงเยอะเลยชอชิงสี่ตัว นะครับแล้วก็มีเฉลิมพลเซ็นข้างล่างด้วย นี่เลยนะครับ เฉลิมพลตรงนี้ด้วยเฉลิมพลอ๋อเฉลิมพลอยู่ใต้ชอชิงทุกตัวเลย มีโค้ดสี่ตัวเลยตัวนี้ นี่ครับผมบุทวดนะครับ ศูนย์ห้าศูนย์ห้า นี่เลยนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อย่างไว้ก่อนตรงนี้ศูนย์ห้าไว้ นี่นี่นี่เอาเฉลิมพลให้หมดก่อน เนื้อนี่ก็เก่าสุดยอดเลยนะครับเป็นเตารีดนะครับ นี่ชอชิงแล้วก็มีคุดแล้วก็มีเฉลิมพล นี่เห็นไหมครับ มีชอชิงนะครับ หมายเลขยี่สิบสอง หมายเลขยี่สิบสาม หลวงปู่ทวดเหมือนกันเตารีด นี่เป็นศูนย์ห้านะครับเขียนไว้เลยนี่สวยมากเลขศูนย์ห้าเนี่ย เป็นตะบงตะไบอะไรเรียบร้อย หมดนะครับ ย้ำนะครับ ผมเปิดในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับขอโอนนะครับพอลุงเขาต้องการโอนนะครับ สวยๆทุกองค์ ครับผม สวยๆทุกองค์เลยนี่เลยนะครับ ขอบคุณครับ